คือรู้ว่าเป็นของดีฮาน่าแต่คิดว่าแบบเอาคนไทยใครซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาวะ เออ
น่าเสียดายมาก
อันนี้คุ้นมาก
สีว่าไม่รู้
เซวาอะไรวะ
ถ้ากดตะกร้าแล้วอย่าลืมกดจ่ายเงินด้วยนะคะ
พี่ทรายคะตอนนี้ในคลังหลังร้านหมดแล้วค่ะพี่ลูกค้าเหมาหมดเลยค่ะ
ว้ายตายแล้วพันธุ์ดีทะลุสองร้อยล้านหรือยังอะคะ
อีนั่นมันไม่สวยไปดูมันทำไมอีเจิ้น อีเจิ้นคืออะไรอะ
โอ้
อีเจิ้นคือ
อีเจนมาจากไหน
โอมากาเสะ chef's table ชั้นดีเชิญกอร์ดอนแรมซีจัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะบิบเบลเลอร์ค่ะ
เลิศเลิศเลิศ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ มาเลยเริ่ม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 
ถ่ายอะไรดีกว่าถ่ายอะไรดีกว่า
ถ่ายเลยเย
ส้วัสดีค่ะ
challenge ในวันนี้เป็น challenge ที่ทุกคนต้องบอกว่าทุกคนก็ได้ถ้าใครเข้ามาแข่งอ่ะทุกคนต้องบอกว่าพี่นุกลุ้นมง
เอาอีกแล้ว
ก็คือเดี๋ยวนี้ดาราเขาหันไปทำธุรกิจกันเยอะเห็นปะเราก็เลยแบบรู้สึกอุ้ยมันน่าสนใจนะถ้าเราเอาเป็นเป็นแบบเป็นแบรนด์ของคนดังมาให้ทายกันว่าแบบเนี่ยแบรนด์เนี้ยใครเป็นเจ้าของคนดังคนไหนเป็นเจ้าของ
เออ ได้เลย
ว่าแบรนด์นี้
ใครเป็นเจ้าของ
อ่ะ
ซึ่งคนที่เป็นเจ้าของก็จะเป็นคนดังหมดเลยนะคะ
อือหือ
น่าสนใจมากเพราะว่าเราเป็นคนทำงานเกี่ยวกับเอเจนซี่มาก่อนหน้าเราเลยคิด้ว่ามงมง
วู ใช
อ่านี่เค่ยเคยเคยมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองเปิด
คือ
ไอ จี เป็นร้านขายกระเป๋า เป็นกระเป๋าเผ่าแบบ วาย ยู เดี๋ยวขึ้นภาพให้ขึ้นภาพร้านด้วยเพราะว่ายังมีขายอยู่ในสต็อก
อ๋อยังขายได้อยู่ขายอยู่เนาะ
ยังขายอยู่ยังมีของอยู่
ง่ายๆเลยจอยๆมีแต่อะไรง่ายๆทั้งนั้นเลยแม่
ง่ายๆเหรออ่ะโอเคค่ะลองดู
ใช่ใช่ อ่าไปฟังกติกากันเลยค่ะกติกาก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพแบรนด์โลโก้หรือผลิตภัณฑ์ของเขาให้เราแค่ตอบมาว่าเจ้าของแบรนด์นี้คือคนดังคนไหนยึดเอาคำ
ไปเลยค่ะ
อ่ะ
ตอบสุดท้ายก่อนภาพเปลี่ยนแต่อันเนี้ยลุ้นเต็มทุกคนเลยเพราะว่าคนที่มาเล่นแต่ละคนอะเราคัดมาแล้วเป็นตัวแม่ด้านแฟชั่นตัวแม่ด้านดาราตัวแม่ด้านต่างๆ
ตาย ไปค่ะ
เอ้ยอันนี้ Potato Corner เป็นของพี่พีทพัชระค่ะ
พีพัชราไงใช่ไหมเอาให้ตอบเป็นยังไงวะให้ตอบเป็นชื่อแบบเจ้าของอะพีพัชราค่ะ
ไม่ฟังกติกาอีกแล้ว
พีชพัชระค่ะอันเนี้ยบอกตามตรงว่าอุดหนุนประจำเพราะว่าชอบกิน
พีพัชระค่ะพีพัชระเออเป็นเจ้าของ Potato Corner นะคะพีพัชระ
พีทพัชระค่ะ Potato Corner
นามสกุลพูดได้ไหมคะ
พีทพัชระจิราธิวัฒน์ค่ะ
เอ๊ะ
เอ อ Potato Corner นะคะ
ของพี่พีพัชราวัชรกำพลค่ะ
จิราธิวัฒน์นะคะวชิรกำพลอยู่กันนะนามสกุล
ค่ะ พี่มาร์ทพี่มาร์ท
เออก็คือ
ของพี่พีทพัชระ
ถูกต้องนะคะโอ้โหข้อนี้ก็คือทุกคนต้องได้ถูกต้องนะคะอุ้ยง่ายข้อนี้ใครๆก็รู
ไออันนี้ง่ายจริงๆทีมเราน่าจะคุ้นเคยเนาะ
้ จะมีคนไม่รู้ป่ะเช่นพี่ทรายจะรู้ไหม
รู้
โอเค
รู้แน่นอน
ทุกคนต้องรู้เนาะอะ
ทุกคนรู้แน่นอน
ลิปอิดนะคะ เป็นของพี่นัทสะบัดแปลงหรือนัทนิสามณีเลิศวรพงศ์ค่ะ เออ
ลิปอิดพี่นัทนิสามณีค่ะ อันนี้เนาะเพราะว่าใช้อยู่เป็นสีส้มเนาะแล้วก็ทาอยู่เมื่อกี้ นี่ทามาแล้วด้วย
ลิปอิดนัดนิสามณีใช่หรือเปล่าลิปอิดนี่น้องบีแม็กกี้ต้องรู้ดี
ลิปอิด ลิปอิด จะบอกว่าตอนแรกอะแอบไม่รู้ กระเทยข้างนอกฉีด แล้วเพิ่งทาเข้ามาด้วย ของนัดนิสามณีค่ะ
อันเนี้ยแหละไม่รู้แล้วว่าอ๋อไอ้นี่ไงนันนิสามณีป้าไม่รู้เห็นชีทาลิปกันอยู่พอดีเมื่อกี้
ลิปอิดค่ะของพี่
นัดนิสาม
นัทนิสามณีเลิศวรพงศ์
เออนะทั้งนามสกุลนี่จะบอกให้ว่าสองคนก่อนหน้าพี่นุกกับพี่ซายเขาบอกว่าต้องขอขอบคุณน้องบีกับพี่แม็กกี้ที่
เมื่อกี้เออ
ที่พูดข้างนอกแล้วเขาจำได้แล้วเขาถึงมาตอบ
ใช
พวกเธอทำอะไรกันข้างนอก
่ ก็พี่พี่ฝ้ายอ่ะ เมื่อกี้แบบเธอฉันซื้อลิปอิดมาด้วยแล้วทุกคนซื้อกันหมดเลยก็คือแบบ หนูก็มีพี่แม็กก็มีแล้วทีมอีกหนึ่งก็มีก็คือเอามาโชว์กันมาสีไหนสีไหนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ก็คือไม่มีใครรู้ว่าจะออกคอนเทนต์แบบนี้ค่ะไม่งั้นกูไม่พูดหรอกเหมือนกัน
ถูกต้องนะคะ
ตอนนี้เขาขายแบบอุ้ยแบบไลฟ์เลยอะไรขายกันแบบฉ่ำมาก
จริง
อันนี้พี่อูนนะคะ พี่อูนค่ะ Diamond Grains คือเอาจริงๆอ่ะนุกกินมาตั้งแต่แบบว่าสมัยเรียนเลยมั้ง เออสักอย่างอ่ะ
เดี๋ยวมันกันพี่อูนพี่อูนพี่อูนเอ้ยไม่ใช่น้องอูนอูน อูนไดมอนด์เกรนเนาะ
กล้าจะไปเรียกเขาว่าพี่
เออเออเออ
Diamond Grains ของอูนค่ะ ชันสราค่ะ Diamond Grains เนาะ
เรื่อยๆเนาะ
Diamond Grains นะคะหูยทำไมมันง่ายจังเลยหูยทำไมมันง่ายจังเลย ง่ายแบบง่ายจะง่ายยากก็ยากเนาะของพี่อูนค่ะ อูน Diamond Grains นะคะ
ไดมอนด์เกนเป็นของคุณอูนค่ะ อันนี้ก็ดังมาก
ของพี่อูนพี่แพ
ของพี่อูนนะคะถูกต้องพี่อูนเคยส่งเป็นแบบว่า
ท คอลเลกชันดิสนีย์มาให้อร่อยจริงๆ
คอลเลกชันดิสนีย์มาให้เราด้วยนะคะ
แล้วก็กินแล้วแบบได้สุขภาพด้วยอ่ะ
อร่อยจริง มาช่องเราก็บ่อยก็ต้องแบบตอบ่ได้อยู่แล้วป้าจริงๆธุรกิจเขาก็มีเยอะแยะ
ใช จริง เยอะมาก เยอะมาก เยอะมากค่ะ
อืมวันนี้ก็ ยกมาแค่อย่างเดียวก่อนละกัน
อ่ะ อย่างหนึ่ง
ต้องตอบได้
แม่เขาเคยมาช่องเราแล้ว
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง ให้ใจคลื่นเคลงบรรเลงลงไป ฉุดฉั
ไปค่ะ
นฉุดฉัน
คงต้องพอเสียทีหรือเปล่า
อุ้ยแล้วเขาแบบมีผลิตภัณฑ์เยอะมาก อันนี้คือ Diamond Grains แบบตั้งต้นเลยเนาะที่เป็นแบ่บธัญพืชอาหารเพื่อสุขภาพอะไรเงี้ย
ใช
ตอนหลังนั่งขายครีม
อืม
นั่งขายสกินแคร์ขายเสื้ออุ้ยแบบ
เสื้อ ร้านอาหาร
อุ้ยผักสามคำหอมอร่อยนะ
อร่อยชอบเหมือนกัน
ชอบนะเออ
คุณชายไอ้ปากแล้วไอ้ปากแล้วทำไมมันง่ายจังเลยคุณชายหมูกรอบอันนี้แอบคุ้นๆอยู่นะหมูอ้ายหมูอ้ายหมูคือหมูพิมพ์ปากกาเหรอ
คุณชายหมูกรอบอันนี้เอิ่มอาร์ตพศุตม์ปะ
คุณชายหมูกรอบอาอาร์ตพศุตม์ไงคะอาร์ตพศุตม์เพราะว่าเราเคยกิน
คุณชายหมูกรอบเออพี่อาร์ตพศุตม์เขาชื่อพศุตม์เหรอวะเออพี่อาร์ตพศุตม์คุณชายหมูกรอบค่ะ
คุณชายหมูกรอบชื่ออะไรนะอาร์ตพศุตม์ป่ะอาร์ตไหมเขาชื่ออาร์ตไหมอาร์ตพศุตม์
เธอจำไม่ได้หรอว่าเราไปถ่ายสี่ต่อสี่
สี่ต่อสี่
สี่ต่อสี่ที่แกมมี่
ทำไมอ่ะ
แล้วพี่อาร์ตถ่ายเทปก่อนหน้าแล้วเขาพี่อาร์ตเอาหมูกรอบมาฝากกอง
เราไม่ได้กิน
เราได้กินค่ะแล้วเราก็ไปหยิบหมูกรอบ
แล้วของพี่อาร์ต
เธอยังเธอยังพูดอยู่เลยอุ้ยหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ย
เออเออหรอหรอหรอ
แก๊งเราถ้าเป็นแก๊งเราแฟนเก่าของแฟนเรา
มึงสวยกว่าค่ะ
อีนัทเบ้าหน้าไม่ได้เลย
ใช่หน้ามึงก่อน
มึงบอกกลับมา มึงอยู่ในเหตุการณ์อีบีเล่าอย่างนี้ไหม
อีบีจำไม่ได้พี่อาร์ตก็สูตรถูกต้อง
เพราะเป็นเพิ่งเพิ่งเป็นกระแสไปไม่งั้นก็ไม่รู้
กระแสยังไงนะพี่นุ๊ก
กระแสที่เห็นคือบอกว่าพี่อาร์ตพศุตม์เขาขายหมูกรอบใช่ไหมแล้วแม่ค้าสวยมากแล้วมีคนเอามาลงเยอะว่าแม่ค้าสวยแล้วสุดท้ายอ่ะคนที่ยืนหั่นหั่นอ่ะก็คือแฟนชีนั่นแหละ
เอาหรอ
เออสวยมาก
เคยกินไหม
ไม่เคยยังไม่เคยอี
อยากลองเหมือนกันนะแต่ไกลไปนิดนึงอ่ะ
จริงๆเพราะว่าเหมือนแบบยังไม่เออยังไม่มีโอกาสได้แบบลองสักทีแต่เขาก็ออกบูธบ่อยอยู่นะ
ออกบูธบ่อยแล้วคนต่อคิวหน้าร้านเขาเยอะมาก
เคที่ของพี่กระแตมันลิสมาละพี่กระแตมันลิสมาละ
อืมกระแตกระแตอาสยามกระแตนะบัมบาดีดาบัมบัมบัมอ่ะ
เคที่อันนี้ที่เป็นกระแตไหมกระแตอาสยามไหมกระแต
อันนี้ของกระแตค่ะกระแตอาสยามค่ะของกระแตมันเป็นของคาตี้คอสเมติกคาตี้คอสเมติก
คาทรีคาทรีคาทรี
คาตี้เคที่คอสเมติกเคที่คอสเมติก
คาตี้คอสเมติก
ของกระแตอาสยามค่ะ
กระแตถูกต้องค่ะอันนี้พี่ไพรู้ได้ยังไงเออ
โอ้ใครจะไม่รู้ค่ะถ้าใครดูกด เอ็ม ยู ก็ต้องเห็นโห airtime คือแบบสุดมากก็คือเป็นสปอนเซอร์ด้วยแต่นี่คือเขาเก่งอะรู้สึกว่าอุ้ยกระแตเขาทำธุรกิจจริงจังนะนี่ถ้าเกิดไอฮิมมาเล่นต้องตอบได้นะข้อนี้
เออ
เพราะเพื่อนนางเป็นแฟนกระแตแล้วก็ช่วยกันขาย
ใช่
เป็นคนแบบทำหลังบ้านให้หมดเลย
ถูกต้อง
เคที่ดอเอ้ยไม่ใช่
เคที่ดออีกอันหนึ่งเคที่คอสเมติก
ค่ะ
ของกระแตถูกต้องนะคะสาวน้อยลำปางหุ่นบางผิวขาว
เอ้ยอันเนี้ยไม่รู้แล้วว่านางงามเอ่ออิงฟ้า เออหรือเปล่า
อันนี้ของพี่นวัดค่ะ เป็นของมิสแกนนะคะเฉพาะนางงาม
ไม่รู้ดิไหมนะ อันเนี้ยของบอสนวัตค่ะ น้ำพริกปลาสลิดนางงามเนาะ
นางงามของคุณนวัดอิสระไกรสิงห์ค่ะ คุณวัดของเรานั่นเองเนาะ
น้ำพริกนางงามของคุณนวัดค่ะ ของมิสแกรนด์ค่ะ น้ำพริกนางงาม
เสียดายข้อนี้มากเลยอ่ะ
แล้วคือไปตอบอิงฟ้าเวอร์
อิงฟ้าจะจริงๆต้องตอบเจ้าของเวทีเนาะ
คือ ใช่อิงฟ้าอาจจะเป็นภาพจำไปนิดนึงสำหรับมิสแกรนด์นะคะข้อนี้น่าเสียดายมาก
อืม ค่ะ
อิงฟ้านะหนูนะ มันเป็นของบอสนวัตนะคะเดี๋ยวมึงก็โดนเขา
ๆเออ
story ส้มหรอก
เออ พี่นุกตอบว่าอิงฟ้า
เออเดี๋ยวพี่อิงฟ้า
พี่อิงฟ้าไปเลยเพราะว่ากลายเป็นเออหน้าของแบรนด์ไปแล้ว
เออ
อ่ะน้ำพริกนางงามนะคะเอารสชาติอร่อยปลาตัวปลาตัวแบบเบิ่มๆใช่ไหมจกไปกินกับข้าวเหนียวกินกับข้าวสวยกินกับอะไรก็อร่อย
ไม่ไม่เมสไซช่องเมสไซไม่เอาไม่เอา กดตะกร้ายัง กดแล้วกดก่อนสิน้อยใจแล้วนะ เนี่ย คนดูขึ้นล้านเอง ขอสองล้านกดตะกร้าหน่อย
ถ้ากดตะกร้าแล้วอย่าลืมกดจ่ายเงินด้วยนะคะ
พี่ทรายคะตอนนี้ในคลังหลังร้านหมดแล้วค่ะพี่ลูกค้าเหมาหมดเลยค่ะ
ว้ายตายแล้วพันเอดีทะลุสองร้อยล้านหรือยังอะคะ
อีนั่นมันไม่สวย ไปดูมันทำไม อีเจิ้น อีเจิ้นคืออะไรอะ
โอ้
อีเจิ้นคือ
อีเจิ้นมาจากไหน
ของซาค่ะ เขาชื่ออะไรนะ ซา เออเขาชื่ออะไรจำไม่ได้อ่ะ
เออแบร์เฮาส์เขาชื่ออะไรวะ YouTube อะซอนโซเฮ้ยเขาชื่ออะไรอะ
แบร์เฮาส์ของซานต้องตอบซานได้ปะซานแบรี่ไง
อันนี้ของแบร์ฮักค่ะของซานการค่ะแบร์ฮัก
แบร์เฮาส์นะคะของซานกับการค่ะซานกับการซานกับการ
สามปะซาน
ซาน
ซา
ทำไมเธอไม่พูดซานตั้งแต่แรกเสียดายมาก
น เออซานกับอะไรนะ
ซาน ซานกับการถ้าพูดซานฉันก็ให้
เออ
เฮ้ยอะ
ซาพี่ซานกับพี่การนะคะจากแบรนด์ Bear House เนาะซึ่งตอนแรกเขาทำช่อง
โอ้ แบร์
YouTube คือ Bear Hug
แบร์ฮัก
เออน่าเสียดายมากอันนี้คือคิดชื่อไม่ออกใช่ไหม
นอกจากนั้นก็จะมีเยลลี่ซันสึอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบขายดีนี่ที่เป็นคนชอบกินเยลลี่นางมากนะก็มีแบบพรีเซนเตอร์ก่อนหน้านี้เป็นเอ่อ
อืมอืม
โฟร์อีฟ ล่าสุดเป็นพิกซี่
อืม โห
ใช่เยลลี่อ่ะแล้วก็เอ่อแบร์เฮาส์ที่ก็คือขยายสาขาแบบฉ่ำมาก
ฉ่ำสุด
เราก็คือชอบสั่งมากินกันที่ออฟฟิศวันนี้คือนินุกก็จะแบบมีใครสั่งแบร์เฮาส์ไหมอะไรอย่างงี้
ๆใช่นางเป็น Bear House lover
เออ
ชอบอะตั้งแต่ตั้งแต่รู้จัก ตั้งแต่ได้กินแบร์เฮาส์อะก็คือแทบจะไม่กินชานมร้านอื่นอีกเลย
จริง
พี่อาจจะชอบกินชาผลไม้ของเขา
อืม
และยิ่งทุกวันเนี้ยปัจจุบันเนี้ยเขาทำชาผลไม้มาเยอะมากแบบหลายรสชาติให้เราเลือกกินอะเมื่อก่อนมันจะมีแค่ชาพีชชายูสุชามะลิใช่ปะ
อ่าตอนนี้มีเพิ่มมาอีกเหรอ
ทุกวันนี้ฉ่ำมากมอสไปลองแบบชาสตรอเบอรี่ชา honey lemon อร่อยมาก
อ๋อ
อันนี้คุ้นมาก
สีวาไม่รู้
เซวาอะไรวะ
ซีวาซีซีวัตเหรอ ซีซีวา
สีวา
เซวา
สีวา
เซวา
อัมปสราภาเนอะ
เซวาวุ้นเส้นไปแล้วกัน
เซวาของพี่วุ้นเส้นค่ะเป็นสกินแคร์
วุ้นเส้นค่ะวุ้นเส้นวุ้นเส้นแกงนางฟ้า
พี่ใบรู้ได้ยังไง
พี่วุ้นจริงๆเหรอ
จริงพี่วุ้นเส้นเป็นเจ้าของร่วมกับเพื่อนเขาแล้วก็ล่าสุดก็คือดึงพี่หนิงปณิตามามาร่วมบริหารงานด้วยอ่าแล้วก็พรีเซน้เตอร์เซวาคือคิมเบอร์รี่
โอ้ โอ ถ้าตอบคิมเบอรี่ได้ไหม
ไม่ได้
เอาแรง
เจ็ดมหัศจรรย์แกงนางฟ้าจริง
พรีเซนเตอร์เซวา
แต่ละคน เอาเถอะ
ตัวแม่หมดคิมเบอร์รี่มิวนิถาใด
จริง
Fenty Beauty ไม่รู้ ตีไม่รู้ เนยโชติกาค่ะ
อันนี้ Fenty Beauty รีฮันน่าเออใช่เปล่าอาจจะเป็นของรีฮันน่าหรือเปล่า
อ่า Fenty รีฮันน่าค่ะอันนี้รีฮันน่านะคะ Fenty Beauty นะคะ
Fenty Beauty ของแม่รีฮันน่าปะวะ เออรีฮันน่า
Fenty Beauty อันนี้ของเออชื่ออะไรนะริฮันน่าค่ะริฮันน่า Fenty Beauty
ริฮาน่า
ๆรีฮันน่าค่ะ
แรงไม่ใช่ก็คือแบบคือรู้ว่าเป็นของริฮาน่าแต่คิดว่าแบบเอ้าคนไทยใครซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาวะ เออเข้าใจ feel วะ ไม่เล่นละไปดีกว่า
เดี๋ยวก่อนค่ะ
เออ
น่าเสียดายมาก
พอแม่ริฮันน่าเนาะเขาก็โด่งดังมาจากการแบบร้องเพลงใดๆแล้วพอตอนหลังนางก็ผันตัวมาแบบฉันไม่ร้องแล้วจ้าก็คือที่เขาเรียกกันว่าแม่ค้าแม่ค้า
เออเออ
เพราะว่าก็คือนางไปทำลายเครื่องสำอางเนาะเออก็ทำแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเอง Fenty Beauty แล้วก็คือแบบดังมาก
stick เขาอะ stick อะ stick ที่เป็น highlight bronzer อะไรพวกเนี้ยแบบเลิศมากแล้วก็
อืม
product เขามีคุณภาพจริงถ้าใครมีงบอะไปลองเลยเข้า Sephora ไปเลย
อันนี้แบรนด์เกาหลีเหรออันนี้แบรนด์เกาหลีเหรอแบรนด์ไทยเหรอ
คืออะไรอ่ะไอติมเหรอ
ไอติมหนุ่มกรรชัยหรือเปล่า
ฮะมินิโตะเจลาโต้ใครขายไอติมวะใครขายไอติมวะ
ของไอ้นี่ปะเก้าสุภัสราปะวะไม่รู้ว่าชื่อแบรนด์นี้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่เคยเห็นเลยมิ้นท์ชาลิดาละกันค่ะ
อันนี้นะคะไม่ค่อยมิ้นไปมิ้นมิ้นมิ้นช่องสามมิ้นชาลิดาไปมิ้น
มินิโต้ของมิ้นไงของมิ้นชาลิตาช่องสามอ่ะเออใช่ไหมของมิ้นช่องสามอ่ะมิ้นอะไรอ่ะ
การอันนี้
อ่าของอันนี้เหรอมิ้นเออ
ของมิ้นท์ชาลิดา ถ้าดูดูจากแบบชื่อแบรนด์มินิโต้เขาจะแบบหินอยู่ว่ามินอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่า เออเราไปตอบหนุ่มกรรชัยเวอร์
มิ้นเหรอ
ของมิ้นท์ชาลิดา แต่ว่าอันนี้มินิโต้เจลาโต้เป็นของมิ้นท์ชาลิดา
อ๋อเอ้ยแต่ก็ชื่อใกล้เคียงกับชื่อเขาเนาะ
ใกล้เคียงอันนี้จะเป็นแบบไอติมที่แบบนำเข้ามาจากอิตาลีเลย แล้วก็เป็น feel เหมือนแบบคล้ายๆกัน low fat อ่าแบบแคลอรี่น้อย
อ่าอ่าแคลน้อย
แล้วก็อ่าเป็นมิ้นท์ร่วมหุ้นกับพี่ภูผาแฟนของเขา
จริงเหรอ
สิ่งที่ไปรู้ได้ยังไงเนี่ย
ฉันไม่รู้คือมั่วทุกคนมั่วเลย เพราะเราไม่รู้ว่ามีนิโต้นี่คือคืออ่ะไม่เคยเห็นยังไม่เคยเห็นแบรนด์นี้ คิดอะไรไม่ออกก็มินละกัน Happy ฮะ อะไรวะ Happy Sunday ไม่รู้จัก
Happy Sunday Happy Sunday
ขายอะไรของมอนมัดจุกค่ะ
วะ
ของมอนมัดจุกค่ะ
วะ
ขอตอบเป็นเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเออ
Happy Sunday ของ Ice Party ค่ะ เออ
Happy Sunday ของพี่ไอซ์พาร์ดี้ค่ะคุณแม่คนสวย
อ่าอันนี้ของ Ice Party นะคะ แล้วเราก็เพิ่ง F ของเขาฉ่ำเพราะว่าเขาเพิ่งทำคอลเลกชันเสื้อชุดนอน อะไรที่เป็นดิสนีย์ร้อยปีผ้าพันคอ กูก็ F ฉ่ำเลยค่ะ
เด็กๆอ่ะที่ช่วยหาข้อมูลเขาบอกว่าพี่มอสอันนี้ดังมากอันนี้ดีมาก
ดังมากดังมากในในบรรดาอินฟลูเอนเซอร์เขาก็เป็นตัวท็อปตัวดังเหมือนกันเพราะว่าเขาก็เริ่มจากแบบ
อืม ตัวท็อปเลย
feel beauty blogger จนทุกวันนี้มาจับธุรกิจเนี่ยแหละเออแล้วก็พี่ชอบเพราะว่าเขาเอาดิสนีย์มาทำจริงเพิ่ง F ล่าสุดเลยเนี่ย
เออ อืม เออ
F แบบฉ่ำมาชุดนอนชุดนอนไม่ได้ใส่ด้วยซื้อมาก่อน
ฉันบอกเลยนะว่าใครต้องตอบได้ยายแม็กกี้
ดูช่อง iParty ตั้งแต่แบบก่อนจะทำ YouTube อีกมั้ง
โอ้
รุ่นรุ่นรุ่นแบบซอปอมไอซ์พาร์ตี้อะไรเงี้ยพี่ดูจะดูแบบ
เอาเข้ามารุ่นรุ่นเดียวกันเลย
รุ่นรุ่นนั้นนะพี่จะดูเยอะมาก อืม
อันนี้ลีโยมันต้องเป็นชื่อเหมือนชื่อเขาปะลีโอเหรอลีโอเหรอ ลีโอ
ไม่รู้อ่ะ อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่ะแม่อะตุยตุยค่ะอะตุยตุยอ่ะ
ไลโอเขาเป็นเจ้าของหรือเขาเป็นพรีเซนเตอร์อะหนุ่มกรรชัยอะเป็นพรีเซนเตอร์แต่ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของไหมตอบหนุ่มกรรชัยไปก่อนค่ะ
ไลโอของของพี่หนุ่มของพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ
พี่หนุ่มกรรชัยค่ะไลโอก็คือมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกสนใจเพราะว่าเราค่อนข้างผมบางไลโอของพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ
อ่านว่าไลโอนะคะ
ไลโอเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ลีโอถ้าลีโอจะเป็นเครื่องดื่มเนาะเป็นพี่หนุ่มกรรชัย
อ่าฮะ
พี่หนุ่มกรรชัยนะคะ พี่ใบก็ตอบว่าพี่หนุ่มกรรชัยนี่
ใช่คือเราอะไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของแบรนด์หรือเปล่าแต่รู้ว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์
เป็นเจ้าของแบรนด์เลย
ก็เลยก็เลยแบบไม่ชัวร์
ถ้าใครดูโหนกระแสบ่อยๆนะคะ
<laughs> หรือบิลบอร์ดรถไฟฟ้า
เออบิลบอร์ดนี่จะบอกว่าหน้าบ้านพี่มีบิลบอร์ดไลโอฉ่ำมากเลยอันเบลเลอร์เธอ
ไม่ว่าจะเป็นข่าวใส่ไข่ไทยรัฐ
อ่า
ช่องสามเอยโหนกระแสเอยมันจะมีแทรกมาเรื่อยๆไลโออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
โหนกระแส อืม
พี่นุ่นก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
อ่า
พี่นุ่นวรนุชอะ
ไม่ใช่อาตุยตุยหรอ
ไม่อาอาตุยตุยนั้นเป็นอ่าสวิสแลบ
กำลังรอโปรครีมสวิสแบบราคาสุดคุ้มอยู่ใช่ไหมคะ โอกาสทองมาถึงแล้วค่ะ
นะคะที่
อาตุยตุยไม่ทำแบบแบรนด์อย่างนี้หรอ
อาตุยตุยทำเป็นครีมสวิสแลบที่เพิ่งขายดังมากใน TikTok ตอนนี้ มาค่ะอ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าผลประกอบการก็ไปได้ดีค่ะก็ไม่ได้แย่มากนะคะเออก็เลยรู้ว่ามีคนดังนักแสดงที่เขาเป็นแบบเขามีอาชีพเสริมหลายคนมีแบรนด์เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ดีนะ ไม่แย่นะ อืม อ่ะถ้าสมมติว่าบีเปิดแบรนด์ของตัวเองอยากจะทำอะไรขาย
เอออยากจะทำอะไรขายใช่ไหมเออที่ขัดจักรแล้ให้ขาว
อืม <laughs>
กับขัดซ่องนี่ซอกขาหนีใช่ไหมคะ
ต้องขายนี่ ได้ไปไม่น้อยได้ไปเยอะมากๆเกือบเต็มแม่เห็นป้าว่ามันง่าย
เออไม่คิดเหมือนกันว่าจะแบบว่าสอดรู้สอดเห็นเลยชาวบ้านธุรกิจคนอื่นเขาเยอะขนาดนี้เหมือนกันนะ
<laughs>
ที่ว่ามันโชคดีที่เข้าทางพี่หรือเปล่าเพราะว่าส่วนมากมันเป็นแบรนด์ที่พี่เคยเห็นเคยใช้ชอบซื้อชอบกินหมดอย่างเงี้ยมันก็เลยตอบได้อะ
อืม เออเออเออ
สนุกสนุกเราก็วันนี้ทำให้เห็นเลยว่าเราก็รู้แบบรู้จักเกี่ยวกับแบรนด์ดาราเยอะยกเว้นหมวด beauty
เซอร์ไพรส์ตัวเองข้อมินิโต้มาก เพราะว่ามั่วมั่วล้วนๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่คิดว่า อุ้ยชิงมงกันไปหมดทุกคนเลยอันเนี้ยสูสีกันหลายคน
ใช่ ใช่ challenge นี้คือลุ้นมงกันสุดๆนะคะ
จริงจริง
ถ้าใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้ก็เนี่ยติดตาม
ขอฝากแบบ beauty blogger
ถ้าใครชอบคอนเทนต์อย่างเงี้ยก็ติดตามเนาะแล้วก็ ดูเรื่อยๆ คือมันมันสนุกอะช่องเราอะแล้วก็ มันมีอะไรให้ติดตามเยอะว่ะแล้วก็แบบ
อ่ะแม่ยังไงบ้างคะวันนี้ช่วงนี้งานหนักใช่ไหมเห็นบอกว่าวันนี้จะขอไม่ถ่ายนะมอส
ใช่ตอนแรกทุกคนตอนแรกคือจะไม่ถ่ายเพราะว่ากราฟิกมีคนเดียวแล้วกูทำงานไม่ทันค่ะบางวันหัวฟูก็คือไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเป็นเรื่องจริงครับมันหัวฟูจริงๆมันแบบ
จริง
มันโลกอะเออ
คือนอกจากหัวฟูแล้วฟูไหม
ไม่เพราะว่า ด้าน สั่งอะไรหรือยังแม้รู้ใจจังสั่งที่หนูชอบแปะซาปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบโอมากาเสะ chef's table ชั้นดีเชิญกอร์ดอนแรมซีจัดที่ทีสิ่งที่หนูชอบแต่มีสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่อถ้าฟ้าต้องเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแอร์ yeah